สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คำถามสำหรับวันนี้ของเราก็คือ งานในตอนนี้สอดคล้องกับดวงจิตของฉันไหม คือตอนนี้มันมีคนตื่นรู้มากขึ้น มีคนลงมือทำภารกิจของตัวเอง แต่ก็เชื่อว่ายังมีบางคนที่สับสนลังเลนิดๆว่า อันนี้คือภารกิจจริงๆของฉันหรือเปล่า ก็เลยมีคำถามว่า แล้วตอนงานตอนนี้สอดคล้องกับดวงจิตของฉันไหม ค่ะ มาดูกัน ใบแรกคุณได้ Strength แล้วก็ Page of Pentacle เด็กถือเหรียญ งานตอนนี้สอดคล้องกับดวงจิตของคุณไหม คำตอบคือ ใช่ งานตอนนี้ยังสอดคล้องกับดวงจิตของคุณอยู่ แต่ไม่ใช่ในแง่ของปลายทาง มันเหมือนเป็นเวทีฝึกฝนพลังงานภายในมากกว่าค่ะ คือถ้าวิเคราะห์จากไพ่ Strength ดวงจิตของคุณมีพลังมาก ทรงพลัง มีความตั้งใจแน่วแน่ ลึกซึ้ง เข้าใจตนเอง และมีแรงผลักดันที่มาจากภายใน คือไม่ได้มุ่งแค่ความสำเร็จภายนอก แต่แสวงหาความสงบ ความเข้าใจและการเติบโตทางจิตวิญญาณ งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะกับความฝันของจิตวิญญาณของคุณในภาพใหญ่ แต่กำลังสอนให้คุณควบคุมพลังในใจ อดทนแล้วก็สร้างวินัยให้ตัวเอง ในขณะที่เด็กถือเหรียญสะท้อนว่าตอนนี้คุณยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ฝึกฝนกำลังเพาะเมล็ดพันธุ์อะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งอาจจะยังไม่ออกดอกออกผลชัดเจน แต่จิตของคุณกำลังพัฒนาอยู่กับสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ บางคนอาจรู้สึกเหมือนว่าต้องอดทนอยู่ในระบบหรือทำอะไรที่ยังไม่ใช่ตัวตนของที่แท้จริงของตัวเอง แต่จริงๆแล้วมันคือการวางรากฐานให้ตัวเองค่ะ คือเส้นทางตอนนี้อาจจะยังดูธรรมดา แต่ว่าภายในใจของคุณกำลังเปลี่ยนไป คุณกำลังเรียนรู้ที่จะเชื่อในพลังของตัวเอง และเนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญค่ะ แล้วเราก็มาถามกันต่อว่า แล้วสิ่งที่คุณควรพัฒนาเพิ่มเติมคืออะไร The Death กับ King of Cup The Death กับ King of Cup ไพ่สองใบนี้บอกให้คุณปลดปล่อยตัวตนเก่า เลิกยึดติดกับความกลัว ความไม่มั่นใจหรือภาพเดิมๆของตัวเอง คุณอาจกำลังยึดติดอยู่กับวิธีเดิมๆในการหาเลี้ยงตัวเอง ความกลัวว่าการเปลี่ยนงานจะไม่มั่นคง หรือความรู้สึกว่าต้องเป็นคนดีตามกรอบที่คนอื่นคาดหวังไว้ ไพ่บอกให้คุณกล้าจบจากตัวตนเดิม เพื่อเปิดรับตัวตนใหม่ที่สอดคล้องกับพลังจิตวิญญาณมากขึ้น พัฒนาความมั่นคงจากภายใน ควบคุมอารมณ์ ฝึกเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง มีเมตตา งานที่ตรงกับจิตวิญญาณของคุณมักจะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่น การเยียวยา การสื่อสารอย่างลึกซึ้ง หรือการนำพาผู้คนอย่างสงบ คุณอาจมีพรสวรรค์ในการฟัง การเข้าใจคน การเป็นที่พักใจ แต่ยังต้องพัฒนาให้สามารถนำทางผู้อื่นได้อย่างมั่นคงอยู่ค่ะ และทีเนี้ยเราก็ได้ตั้งคำถามต่อไว้ว่า แล้วคุณจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรก่อน โอ้อย่างแรกเลยคือ คุณต้องหยุดแบกทุกอย่างไว้คนเดียวค่ะ Ten of Wands กับ The Lover Ten of Wands 10ไม้เท้าเนี่ยมันไม่ใช่คำแนะนำที่บอกว่าให้ทำมากขึ้น ตรงกันข้ามคือมันบอกให้คุณหยุดทำสิ่งที่มันไม่ใช่งานของคุณ เลิกแบกภาระหน้าที่ที่คุณรับไว้เพราะว่าเกรงใจหรือเพราะคุณอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดี คุณก็เลยรับไว้เองหมดเลย คุณควรเริ่มจากลดภาระบางอย่างก่อน มองว่าอะไรคือสิ่งที่มันใช่จริงๆแล้วอะไรมันเป็นแค่หน้าที่ชั่วคราว ถ้าคุณยังทำงานหลักอยู่ไพ่ใบนี้กำลังชี้ให้คุณเริ่มจัดระบบชีวิตใหม่ หรืออาจจะเป็นการแบ่งเวลาเพื่อทำในสิ่งที่สะท้อนตัวตนของตัวเองขึ้นมาทีละนิดทีละนิดก็ได้ค่ะ แล้วคุณก็จะเริ่มทำในสิ่งที่มันตรงกับหัวใจจริงๆ ซึ่ง The Lover ใบนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่ในความหมายนี้ แต่มันหมายถึงการตัดสินใจที่สำคัญ เช่นอาจจะเป็นการเลือกทำสิ่งที่คนรอบตัวคาดหวังหรือเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับดวงจิตของคุณ กล้าพูดว่าพอแล้วกับอะไรบางอย่างหรือจะยังทนต่อไป กล้าทำในสิ่งใหม่ทั้งๆที่กลัวแต่ใจก็เรียกร้องให้ทำหรือคุณจะยังอยู่ใน safe zone เดิมๆทีนี้ อย่างแรกเลยที่ต้องถาม Judgment Hangman Judgment และ Hangman เลย Judgment บอกให้คุณฟังเสียงเรียกจากข้างใน ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะรีบลงมือทำอะไรอันใหม่ๆในทันที แต่คือเวลาที่คุณควรฟังเสียงของดวงจิตให้ชัดเจนที่สุด ให้ Judgment คือเสียงปลุกให้ตื่นจากจักรวาล ให้คุณกล้าตื่นขึ้นจากชีวิตเดิมๆ แต่ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาด้วยความแบบร้อนใจรีบร้อนที่จะทำหรืออะไรแต่ตื่นขึ้นมาด้วยความตระหนักรู้ คุณอาจรู้อยู่ลึกๆอยู่แล้วว่า อะไรคือสิ่งที่อยากทำจริงๆ สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่แล้วว่ามันใช่มานานแต่คุณยังไม่กล้าทำหรือว่ายังไม่มีโอกาสทำแค่เลือกฟังตัวเองก่อนค่ะ ยอมรับความจริงบางอย่างในใจ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่รู้สึกไม่มั่นใจ แล้ว Hangman อ่ะมันไม่ได้หมายความว่าอย่าเพิ่งทำอะไรเลย อย่าทำอะไรเลย มันไม่ได้บอกให้คุณว่าไม่ต้องทำอะไร แต่มันบอกให้คุณแค่หยุดดิ้นรนชั่วคราว แล้วลองปรับความคิดจากมุมมองใหม่ อาจจะหมายถึงการถอยออกมาจากระบบเดิมเล็กน้อย เพื่อให้เห็นว่ามันมีอะไรที่คุณทำเพราะหน้าที่ ที่แต่ใจคุณอ่ะ มันไม่ได้อยู่กับมันแล้ว หรือมีอะไรที่คุณเลื่อนที่จะทำมาตลอดทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำหัวใจของคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่ แค่ต้องนิ่ง เพื่อฟังเส้นทางนั้นให้ชัด แล้วกล้ายอมรับว่าถึงเวลาแล้ว ทีนี้เรามาให้จักรวาลแนะนำว่ามันจะมีกิจกรรมหรือว่าแบบฝึกหัดเชิงจิตวิญญาณอะไรที่จะช่วยคุณฟังเสียงภายในได้ชัดเจนขึ้น อย่างแรกเลย สื่อสารกับด้านมืดมนในจิตใจค่ะห้าดาบบอกว่าเสียงภายในจิตใจของคุณอาจจะถูกบดบังด้วยความคิดที่แข่งกันในหัว ความกลัว ความคาดหวังจากผู้อื่น ความรู้สึกที่รู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ ฉันยังดีไม่พอ ให้คุณเขียนจดหมายถึงตัวตนที่เจ็บปวดในอดีตค่ะ หรือความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกแพ้หรืออ่อนแอ พูดกับมันด้วยความเข้าใจ เขียนว่าฉันเห็นเธอแล้วนะ ฉันเข้าใจเธอแล้วนะ อันนี้คือเราพูดกับตัวตนที่เจ็บปวดตัวตนในอดีตอะไรของเราก็ตามที่เรายังรู้สึกกับมันอยู่ การยอมรับความมืดมนในใจอ่ะจะเปิดทางให้ได้ยินเสียงที่แท้จริงมากขึ้นค่ะ10ถ้วยมาเพื่อบอกว่าให้มองหาความสุขที่เรียบง่าย ความสุขในปัจจุบัน ไม่มีอดีต ไม่กังวลกับอนาคต จักรวาลกำลังบอกว่าคุณควรฝึกเห็นคุณค่าในความสุขเล็กๆ ให้คุณฝึกขอบคุณชีวิตเป็นแบบ mindful gratitude คือเลือกช่วงเวลาเงียบๆ อาจจะตอนเช้าหรือก่อนนอน หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วบอก 3 อย่างที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนั้น คืออาจจะเป็นแม้แต่จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่น การได้ยินเสียงนกร้อง การได้กินอาหารอร่อยๆ สิ่งนี้จะค่อยๆเปิดคลื่นความถี่แห่งหัวใจให้คุณเชื่อมกับเสียงข้างในได้ง่ายขึ้นค่ะ และ Ace of Cups คือการปล่อยใจไปกับน้ำหรืองานศิลปะ คือให้ความรู้สึกได้ไหลออกมาอย่างอิสระค่ะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่และการฟังหัวใจผ่านความรู้สึก เทียน น้ำ ศิลปะ หรือแม้แต่การร้องไห้อย่างตั้งใจ จุดเทียนก็ได้ค่ะ จุดเทียน เปิดเพลงเงียบๆ แล้วก็วาดรูประบายสีตามอารมณ์ ไม่ต้องสวยก็ได้ค่ะทำไปแบบสบายๆ หรือจะเขียนก็ได้ค่ะ จับปากกามาแบบไม่ต้องคิดมาก ลงมือเขียนแบบไม่ได้คิดอะไร แล้วคุณจะทึ่งกับสิ่งที่คุณเขียนออกมา เหมือนมีคนมาจับมือคุณเขียนเลยค่ะ หรือตอนอาบน้ำก็ให้พูดขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวฉันในอนาคตที่ได้ทำตามเสียงหัวใจแล้ว ถ้ามีบางอารมณ์ที่คุณรู้สึกอยากร้องไห้ ให้ปล่อยมันออกมาอย่างรู้ตัวค่ะ มันคือการล้างพลังงานเก่าเพื่อเปิดถ้วยใหม่ในใจ ให้คุณฟังเสียงหัวใจ เสียงจากหัวใจ ไม่เคยโกหก เมื่อคุณกล้ารับฟัง จักรวาลจะนำทางคุณเสมอ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ